เมนูจือปูปีแซทำง่ายๆกินได้ที่บ้าน คือเราว่ามันอร่อยกว่ากล้วยทอดนะทุกคน
กรอบมาก
แวรุง ไปไหน
โอเค สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับ ก็มาสู่ครัวฝีมือแม่อีกแล้วนะครับ กับรายการฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เราก็จะมาทำเมนูในวันนี้ก็คือเมนูอะไรครับ
จือปุปีแซ
จือปุปีแซเนี่ยแบบจือปุแปลว่าแบบหยิบอะ ปีแซแปลว่ากล้วยนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยเขาเรียกอะไร แต่เนี่ยเป็นขนมในสามจังหวัดที่แบบอร่อยมาก แล้วก็ทำง่ายสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ ว่ามันจะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ
วัตถุดิบในวันนี้มีอะไรบ้างมา
กล้วยหอม แป้งสาลี น้ำตาล เกลือกรอยีสต์ผงฟู น้ำมัน แล้วก็น้ำนิดนึง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
กล้วยที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยที่สุกนะคะ
อืม
ก็คือสุกเลยแหละแบบกินได้เลยนี่เดี๋ยวแกะให้ดู
เพราะว่าจะเอาไปบี้
เพราะว่าเราอ่ะจะเอาไปบี้นะคะ
มันเป็นกล้วยอะไรอ่ะ
เป็นกล้วยหอม จอมซน
กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าก็ได้
อืมกล้วยหอมก็ได้กล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ กินแบบนี้ก็ได้นะ
ให้มาให้มาทำขนมกิ๊บ
จริงๆกินแบบนี้เลยก็ได้นะทุกคนแต่ว่า
เราลองกินก่อนดู
เราชอบความยุ่งยากแล้วก็แบบ ชอบ adapt ไง
แขน
อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องปอกกล้วยก่อนนะคะทุกคน
อันนี้คือเราจะทำแบบ ให้หมดเลยเมื่อกี้กล้วยมีเท่าไหร่ก็ทำให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกเพื่อนเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
กิโลกิโลเลย
หั่นก็ได้นะคะ
หั่นก่อน
หรือว่าเราจะบี้ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเละอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราก็ใช้นี่แหละง่ายๆ ตามบ้านๆนะคะ สไตล์บ้านๆ เที่ยวไปเอามีดเอาอะไรอยู่เสียเวลานะคะ เราทำแบบนี้แหละ เราเปลี่ยนใจนะคะ เราก็จะเอาถุงนี่ค่ะมาขยำแทน ซึ่งง่ายกว่าเยอะ พอเราบี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบเละๆแบบนี้นะคะ ทุกคน
อืม
เราก็จะใช้แป้งสาลีประมาณครึ่งกิโลนะคะ
อันนี้เราทำเยอะ
อันนี้เราทำเยอะกล้วยประมาณโลครึ่ง เราก็ต้องใช้ครึ่งกิโลแล้วก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
ก็เยอะเกินก็ อืม ก็คง
ผงฟูนั่นเอง
หมดหมดหมดเลย ทองใช่ไหม
นี่ไปผสมน้ำเหรอ
ใช่เราไม่ผสมก็ได้
อืมยังยังไม่ละลายอ่ะ
ยีสต์อันนี้เป็นยีสต์ เป็นยีสต์ชนิด ชนิด เม็ด
ไม่
อันนี้ก็คือแป้งนะคะ แป้งสาลีครึ่งกิโล น้ำตาลไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
แบ่งสองอ่ะ
เพราะว่า อันนี้มันหวานอยู่แล้ว
หวานแล้ว
ประมาณกะกะเอา
อืม
ประมาณนี้ เอาอันนั้นมา ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืมเอาตก
ถ้ามันแบบหนืดๆอย่างเงี้ย เราก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ
อืมเอาพอ เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นสูตรของแม่ยีนะคะ ก็แม่บอกว่าถ้าเราใส่แป้งเยอะเกินเนี่ยจะทำให้ขนมแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่ในปริมาณที่พอดีกันเนาะ บางคนก็ไม่ใส่ผงฟูหรือว่าไม่บางคนก็แบบไม่ใส่ยีสต์อะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่
เป็นธรรมดาแบบนี้
แล้วแต่คนพักไว้ให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวนะคะ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ผงฟูอะไรอย่างนี้มันทำงานก่อนนะคะ
เซ็ตตัว
ใช่ เราจะให้ดูที่เสร็จแล้วนะคะ
อืมนะ
อันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก ซึ่งโกหกจริงๆ ที่เซ็ตตัวแล้วมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ไอ้นี่กล้วยน้ำว้าที่มาทำก่อนหน้านี้นะคะ จะตั้งไฟนะคะ โดยที่เราให้ไฟเนี่ยไม่ต้องแบบ
แรง
ไอ้นั้นมากแรงมาก
แรงเกินไฟกลาง
เอาให้แบบอ่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันท่วมนะคะ
ใส่น้ำมัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะรอให้แบบสุกเหลืองเลยนะคะทุกคน
ไม่เอา
เราก็ทำตามภาษา
อันนี้อันนี้กินแบบชาวบ้านนะอ๋อนี่ขึ้นฟูแล้วนี่
แบบลูกไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราทำครั้งแรกแล้วก็ทำไม่เป็น เป็นสิ เป็น เป็น ทำเป็นนะคะ แต่ว่าทำให้มันเป็นลูกไม่เป็น
เพิ่งหักดูหักเพิ่งหัก
เพิ่งหัด ใช่ใช่เพิ่งหัด น่ารักมากทุกคน พอเราทำแบบพอดีคำนะคะ ใครจะทำใหญ่หรือว่าทำเล็กเนี่ยก็ได้ แต่ว่าถ้ามันใหญ่เกินเนี่ยจะทำให้แป้งข้างในมันไม่สุกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้พอดีคำนะ
ไฟก็หวานไม่ได้แล้ว
ไอ้นี้เป็นอันแรกนะคะ ที่เราใส่ลงไปจะลองชิมดู เดี๋ยวให้เปิดดูข้างในก่อน โอ้ย เป็นแบบนี้เลยอ่ะนี่ทุกคนดูข้างในมัน
สุกไหม
texture มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับแป้งทอดอะ แต่ว่ามันคือ มันคือกล้วยนะ ผสมแป้ง อืม หอมมาก
สุกแล้วนะ
อืม
นี่อะไรไฟแรงไม่สุกหวานพอดีไหม
อืม
จือปุปีแซนะ อืมกรอบมาก แล้วก็ด้านในจะนุ่ม
อ๋อ
นุ่มด้วย เอ่อ ตัวแป้งแล้วก็กล้วย อร่อยมาก อันนี้แบบคำพอดีเนาะ ทำแบบคำพอดี
พอดีคำ
พอดีคำ แต่กิ๊บอะมันบอกว่ามันเล็กไป มันจะทำแบบอันใหญ่ๆ อร่อยอะทำขายไหม
หวาน
ก่อน
อร่อยอะ
คือมาบอกว่าบางคนจะใส่ไข่ก็ได้นะคะ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ต้อง
ค่อยก่อน
อืมกิน
ถ้าใครที่แบบทำไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ใส่อาหาร อืมขึ้นนะ
ได้มาแล้วนะคะจือปุปีแซนะคะ ก็เราทำทั้งหมดสองกล้วยนะคะ มีกล้วย กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอม แล้วก็ทำอีกสองแบบด้วยเช่นกัน คือใส่แป้งเยอะกับใส่แป้งน้อยนะคะ โดยที่กล้วยน้ำว้าเนี่ยเราจะใส่แป้งเยอะ กล้วยหอมเราใส่แป้งน้อย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่เราใส่แป้งเยอะ อืม เห็น texture ไหม มันจะแน่นด้วยด้วยแป้งทุกคน แล้วก็มันจะเราแบบ จะกินเหมือนกล้วยหอมอะเค้กกล้วยหอมนะ ที่เราใส่แป้งน้อย อันนี้เราใส่แป้งน้อย
กล้วยหอม
กล้วยหอมใส่แป้งน้อยนะคะ เห็น texture ไหมว่ามันเป็นมันเป็นกล้วยเลย กินเหมือนเป็นกล้วยทอดอะทุกคน แล้วแต่คนชอบนะคะว่า ว่าจะชอบยังไงชอบกล้วยเยอะหรือว่ากล้วยน้อย ชอบอันแป้งเยอะมากกว่า เพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยชอบกินกล้วยที่มันแบบเละๆ เราชอบแบบ ได้กลิ่นกล้วยแต่แบบไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือเราว่ามันอร่อยกว่ากล้วยทอดนะทุกคน แล้วก็ แล้วก็มันมันแบบมันไม่ใช่
มันอิ่มด้วย
อืม มันไม่ใช่เป็นเค้กเค้กกล้วยหอมอะ
อื้อหือ มันอร่อยมาก กรอบนอก แล้วก็นุ่มในก็สามารถไปทำกันได้นะครับยปุปีแซนะครับยปุที่ไม่ใช่แปลว่าเลือกตั้งนะครับ มุกมุกภาษามาลายูบางคนก็ไม่เข้าใจเนาะก็สามารถไปทำกันได้เนาะก็สำหรับวันนี้เราคงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผ่านช่อง YouTube แวรุง ไปไหนด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าจะให้เราทำเมนูอะไรเนาะ โอเค บ๊ายบาย